หาที่แบบว่าอ่ะ ดี
ครั้งแล้วก็หายไปเป็นบางเสียง
เบสเสียงเบสของหนูหายไปไหนคะสองสายบนหนูไม่ดังเลยค่ะเหมือนหนูซื้อกีตาร์มาแล้วเล่นได้แค่สี่สายอย่างเงี้ย
นี่กีตาร์หรืออูคูเลเล่
เราจะไม่เจอปัญหาแบบนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ พบกับมดนะคะ มดซิล่ามดนะคะ กับรายการหม้อนะคะ รายการที่จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปรู้จักเกี่ยวกับดนตรีในหลายๆแง่มุมนะคะ วันนี้เป็นเทปแรกของเราด้วย ไปดูกันซิว่าวันนี้มีอะไรมาฝากเพื่อนๆกัน ไปดูกันเลย
คุณเวลาที่ฉันนั้นไม่มีใคร ขอบคุณอารมณ์อ่อนไหวที่มาทักทายใจทำให้ฉันได้รู้หากขาดเธอไปคงอยู่ไม่ไหว เหตุเกิดจากความเหงาที่ทำให้รู้ว่ารักเธอเท่าไรความห่างไกลมันทำให้ฉันคิดถึงเธอ ความอ้างว้างเดียวดายคอยตอกย้ำอยู่เสมอ เหตุเกิดจากความเหงาที่ทำให้รู้เธอสำคัญเพียงใดความห่างไกลมันทำให้ฉันคิดถึงเธอ ยิ่งห่างเหินเท่าไรก็ยิ่งรู้ว่าเป็นเธอ ที่ฉันรักหมดหัวใจ
สวัสดีค่ะครูป้อม Master Music School นะคะ
เงียบขรึมเคร่งขรึมมากโอเค วันนี้เรามาคุยกันเรื่องกีตาร์ใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
เรามีเรื่องของการเลือกซื้อกีตาร์ เราถ้าเกิดเราอยากได้กีตาร์สักตัวแต่เราไม่มีความรู้เลย แล้วเราอยากได้กีตาร์โปร่งไฟฟ้าแล้วกัน เราจะมีวิธีการเลือกอย่างไร
วันนี้ขอแนะนำตรงสองจุดนี้ก่อนที่แบบว่าพบตลอดพบบ่อยตลอดก็คือ
อ่ะ อืม
เราเริ่มตรงอ่ะตรง action ก่อนก็แล้วกัน
อ่าได้
มันจะ buzz ก็คือมีเสียงที่ติด fret นะคะมันจะมีวิธีบ้านๆเลยที่ให้ให้ลองเช็คกันอยู่ทีนี้เราลองลองเช็คเอ่ออาการ
อืม
buzz หรือไม่ buzz ของของของกีตาร์แต่ละตัวเนี่ยเริ่มจากการเราจะเล่นเลยครูมดเราเล่นทีละช่องเลยแล้วดีดด้วยน้ำหนักมือที่เท่ากันคนเล่นกีตาร์ไม่เป็นสามารถเล่นอย่างเงี้ยได้
อืม อืม
เช็คเองได้ จะ ขยับมาทีละช่อง ดีด้วยน้ำหนักมือที่เท่ากัน เราเช็คข้างหลังสายต่อไปทำเหมือนกันทำแบบนี้ทุกสาย
ทุกเส้น ทุกสายทุกเส้นไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกสาย
ทุกสายทุกช่องนะคะ
ทุกช่อง อืมโอเค
ส่วนต่อมานะคะเป็นการเช็คภาคไฟฟ้าก็คือต้องลองที่ร้านแล้วแหละให้ที่ร้านเขาเสียบ สายแจ็คกับเข้ากับกับตู้แอมเลยนะคะแล้วก็อันดับแรกก็คือ
เชิญแจ็ค
กดก่อน tuner เอ่อบางรุ่นภาคไฟฟ้าที่มี tuner แถมมาให้นะคะก็เราก็สามารถเช็คได้ด้วยการกดปุ่มดูมันจะมีปุ่มเช็คแบตเตอรี่ดูแล้วเราก็ลองดีดดู ปึ๊บถ้าปุ่มทำงานตัวอักษรเคลื่อนที่ไปตามเอ่อ เอ่อเสียงของเอ่อเสียงของสายแต่ละสายที่เป็นอยู่มันอาจจะไม่มันไม่ตรงกับ pitch นะคะแต่ว่ามีความเคลื่อนไหวมีความเนี่ยมีความเคลื่อน ตัวอักษรเปลี่ยนไปตามเสียงโน้ตที่สั่นสะเทือนมาจากสายอย่างเงี้ยนะคะก็ถือว่าอันนี้โอเคอย่างนี้ใช้ได้นะคะแล้วก็เราก็เรียนรู้วิธีการ ตั้งสายอะไรตอนเรียนอ่าแค่ดูว่าเครื่องมือเราใช้ได้พอมาจุดที่สองมาเช็คที่
อืม
volume นะคะมันเป็นเอ่อ ทุกรุ่นน่าจะมี volume ให้เนาะเราก็เริ่มก่อนเลยก็คือการดีด คอร์ดลงมาเลยหรือไม่ต้องเป็นคอร์ดก็ได้ดีดลงมา แล้วเพิ่ม volume volume แบบสุด แล้วก็ถอย volume ขึ้นมาแบบลงมาแบบสุดก็คือ เออ
มันจะมีความดังเบา
ใช่ดังเบาก็คือตามตามมือเราเลยนะคะเราหมุนมาตรงกลางก็จะดังมาในระดับที่แบบว่าเพิ่มขึ้นในส่วนหนึ่งแล้วเราหมุนจากกลางไปสุดอีกก็คือมันจะต้องดังจากเสียงที่ได้ยินตอนนั้นอ่ะเพิ่มขึ้นไปอีกอ่าไม่ใช่ลักษณะที่ว่าหมุนไปตรงกลางปุ๊บเสียงดังเท่าเดิมแล้วพอหมุนไปตรงท้ายจนสุดค่อยมาดังวุบงั้นอันนั้น volume เปลี่ยนตัวก่อน <laughs> เราขอเปลี่ยนตัวก่อนที่ร้านนะอันนี้กรณีเราแบบอยู่ที่ร้าน
ไม่ดี มีปัญหา ที่อยู่ที่ร้านใช่ไหมโอเค
ขอเปลี่ยนเลยขอขอขอลองตัวใหม่นะคะก็คือมันจะต้องมีความแบบถ้าพูดเป็นแบบภาษาที่เข้าใจง่ายคือมันเสียงมันจะต้องดังวูบวาบตามนิ้วอ่ะตามนิ้วที่เราที่เราหมุน
อืม
volume ไปอ่ะนะคะหรือบางบางรุ่นจะเป็นสไลด์ก็คือดันขึ้นดันลงอย่างนี้เลยแล้วดีด
อืม
แล้วก็ปุ๊บ
โอ้
สุดวูบวาบวูบวาบเลยอย่างเงี้ยมันก็จะ
วูบ
โอเคถือว่าปุ่มนี้ใช้ได้ในส่วนของการใช้งานของ volume นะคะแล้วจะต้องไม่มีเสียงจีแจ๊ะแจ๊ะก็แก๊ะก็แก๊ะไม่มีนะต้องต้องเป็นแค่เสียงกีตาร์เท่านั้นอ่า
อ่าไม่มี ต้องคลีนใช่ไหม เมื่อกี้เราคุยเรื่องปุ่ม volume ไปแล้ว
อ่าฮะ
ทีนี้เราจะไปปุ่มปรับ อี คิว
อ่าปรับย่านเนาะเสียงทุ้มเสียงแหลมเนาะบางรุ่นแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะคะบางรุ่นก็จะเป็นแบบ
เหมือนเคยพูดแบบนี้ซ้ำมาแล้วหลายรอบมาก
ใช่เดี๋ยวก็แกเคาะอีกไง <laughs> เซลอีกก็คือบางรุ่นอาจจะเป็นเป็นเหมือน
โอเคเอาต่อต่อ
volume
อ่ะ
แต่ไว้ปรับย่านด้วยการหมุนเอาอ่าหมุนสุดนี่มาแหลแหลมสุดอยู่ฝั่งนี้หมุนกลับมาคืนเนี่ยก็คืออ่ะ
อืม เสียงเบส
เป็นเสียง ยงเสียงเบสเสียงเสียงทุ้มย่านเสียงทุ้มนะคะก็คือ
เสียงทุ้ม
ใช้วิธีเดียวถ้าถ้าเกิดว่า เป็นแบบ volume เหมือนกันแต่ว่าเป็นปุ่มที่ใช้สำหรับปรับย่านนะคะเสียงเสียงทุ้มเสียงแหลมก็สังเกตเหมือนกันเลยก็คือดีดดีดสายเลยปึ้งเปิด
อืม
volume ไว้ก่อนนะแล้วเราก็ดีดสายเลยแล้วเราก็หมุนฟึบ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 ในขณะที่สายมันยังสั่นสะเทือนอยู่ฟึบฟึบฟึบว่าย่านมันเปลี่ยนเป็นแหลมทุ้มแหลมทุ้มแหลมทุ้มตามมือแล้วไม่มีเสียงแคกแคกแคกข้างใน
อืม
ก็คือว่าโอเค
โอเค
อันนั้นคือปุ่มนั้นใช้ได้
อืม
นะคะแล้วก็มีตรงเนี้ยสำหรับตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบแบ่งเป็นเอ่อสไลด์สามตัวนะคะสไลด์ตัวน้อยๆย่านเสียงเสียงต่ำเสียงกลางเสียงแหลมเสียงทุ้มเสียงกลางเสียงแหลมนะคะก็ใช้วิธีเดียวกันก็คือจะเป็นตัวที่เป็นสไลด์เราก็ดันสไลด์นั่นแหละ
อืม อืม อืม
เราก็ดีดเปิด volume ไว้ปึ้งเราก็ดีดเสียงในขณะที่เสียงสั่นสะเทือนอยู่สายสั่นสะเทือน
อืม
ดึงขึ้นดึงลงให้สุดนะคะ
อืม
ว่ามันเป็นมีความแบบวูบวาบเงี้ยอะภาษาง่ายๆคือวูบวาบตามมือเราไหมคือเราอย่างเช่นเราบางทีบางตัวในดันดีดปึ้ง
อืม
ฟึบเสียงเหมือนเดิมตลอดไม่วูบวาบเลยอันนั้นก็เปลี่ยนตัวรองละ
เปลี่ยนเลย
<laughs> ต้องเปลี่ยนละถ้าเรา
เปลี่ยนขอเปลี่ยนหน่อยค่ะพี่ค่ะขอเปลี่ยนตัว
ถ้าเราอยู่ที่ร้านนะเสียงกลางก็เหมือนกันนะคะ เสียงกลางก็เหมือนกันก็คือเราจะปรับทุกอย่างไว้แฟลตนะเรา
อืม แฟลตคือปรับไว้ตรงกลาง
ตรงกลางทั้งหมดนะคะก็คือ เบสเนี่ยเอ่อภาค อี คิว เนี่ยปรับต่อให้เราจะเอ่อเราจะลองย่านเสียงต่ำเสียงทุ้มตัวอื่นก็ต้องอยู่ตรงกลางนะต้องเปิดนะไม่ใช่ว่าปิดนะคะ
อืม อืม
อ่าต้องเปิดไว้ตรงกลางแล้วก็ดึงสไลด์ขึ้นลงขึ้นลงในขณะที่เราเราดีดแล้วสายมันยังสั่นสะเทือนอยู่มีความวูบวาบไหมพอเรามาลองย่านเสียงกลางอ่าสไลด์ตัวกลางเสียงกลางเราดีเหมือนกันตัวอื่นก็ยังอยู่ที่ตำแหน่งกลางอยู่แล้วเรามาวิ่งตัวนี้
อืม
เพื่อเช็คความสมบูรณ์ในการทำงานของเขาขึ้นลงขึ้นสุดลงสุดขึ้นสุดลงสุดพอไม่มั่นใจดีดอีกครั้งหนึ่งขึ้นสุดลงสุดมันวูบวาบตามมือไหมนะคะ
อืม ถ้าเกิดทำงานตามที่เราแบบขยับก็แสดงว่าใช้ได้ตัวนั้นใช้ได้
ใช่ ใช่ก็ย่านเสียงแหลมก็เหมือนกันถ้าเช็คย่านเสียงแหลม เบสและกลางเสียงเสียงเสียงทุ้มและกลางก็ยังต้องเปิดอยู่ตรงกลางนะคะเออไม่ใช่ว่าปิดหมดเลยปุ๊บมันจะไม่รู้เลยว่าเวลาที่เราปิดหมดเลยปุ๊บย่านไม่ออกเราดีดปึ้งดึงมาเนี่ยเช็คฝั่งเนี่ยไม่ได้
ต้องอยู่ตรงกลาง อืม อืม
อ่าฉะนั้น ปุ๊บเนี่ยพอเช็คทุกอย่างตรงกลางปุ๊บพอดึงลงมามันก็จะถอยลงมา
อืม
ย่านเสียงก็จะวูบลงมาจากตรงที่เซตไว้ตรงตรงแฟลตนะตำแหน่งแบบเนี้ยเราก็จะฟังง่ายขึ้นจับง่ายขึ้นเห็นไหมคะ
อืม อืม
ก็ประมาณนี้
อ่านี่ก็คือเบื้องต้น
แคกแคกไม่มีเนาะ
อืม
แล้วก็ หนึ่ง ลืมไปตรงนิดนึงตรง volume นะคะตอนที่เราเช็ค
อืม
volume นะเราเปิดค่า อี คิว ไว้ที่แฟลตหมดแล้วอย่าลืมปิดตรง tuner ก่อนนะคะอันดับแรกที่เราเช็ค
อืม
ไฟ tuner ที่ว่าทำงานไหมตัวอักษรมันเปลี่ยนไหมตามที่เราเห็นเนี่ยทำพอทำงานปุ๊บเราก็มาที่
อืม
volume volume เช็คก็คือเราเปิดไว้ตรงกลางหรือเปิดในระดับที่เราได้ยิน
อืม
เสร็จแล้วเราดีดทุกสายในน้ำหนักมือเดียวกัน
เท่ากัน
เสียงจะต้องดังออกมาเท่ากันปัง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 นะคะ
เท่ากันทุกทุกสาย
ไม่มีแบบถ้าเป็นแบบ
พี่คะเปลี่ยนตัวหน่อยค่ะ
เปลี่ยนตัวเลย volume เราไม่ต้องขยับคือเราเปิดในระดับที่เราได้ยินอยู่แล้วแต่ว่าดันดังไม่เท่ากันอย่างเงี้ย
อืม
เปลี่ยนเลยขอเปลี่ยนรองเลยอย่างเงี้ย
อืม โอเคนะคะ
ค่ะ
ก็เบื้องต้นยังไงก็เอาไว้ติดตามคลิปหน้าว่าเดี๋ยวเราจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับกีตาร์หรือเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรมาฝากกันอีกนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมอย่าลืมกด subscribe กดอ่าปักตะไคร้กดอะไรด้วยนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้เราด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาพอดี
ปิดเบรก
เหมือนรู้เวลา อ่ะปล่อยแกไว้ก่อน อ่ะเรียบร้อย
โอเค แล้วก็ลองเช็คที่ช่องกด
โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวลงไปเปิดประตูให้สักครู่หนึ่งนะคะ ไปแล้วเหรอวันนี้